เดือนนี้เป็นเดือนที่เบียร์มีโอกาสวางแผนภาษีให้กับลูกค้าหลายๆท่านค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็มีน้องจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นจะทำงาน แล้วก็เริ่มมีการวางแผนการเงินให้กับตนเองค่ะ ซึ่งในการร่วมกันวางแผนกับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ก็เลยทำให้ได้ข้อคิดหลายๆอย่างในการวางแผนการเงินสำหรับเด็กจบใหม่มาฝากกันค่ะ มีอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะข้อหนึ่งค่ะ ตั้งเป้าหมายของการเก็บเงินไม่ครบทุกระยะค่ะ เบียร์เนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายทางการเงินนะคะ ว่าเป้าหมายที่ดีควรจะต้องมีสามระยะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ ซึ่งในระยะสั้นก็คือเงินที่เราจะใช้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปีนี้ ระยะกลางก็คือเงินที่จะใช้ภายใน สามถึงสิบ ปีนะคะ แล้วก็ระยะยาวก็คือ สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือแผนเกษียณนั่นเองค่ะ โดย First jobber หรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้มีการวางแผนที่ครบถ้วนทุกระยะ ปกติอ่ะก็มักจะวางแผนกันแค่ระยะสั้นเนอะ เช่นอีก สาม ปีข้างหน้าจะซื้อรถซื้อคอนโดให้กับตัวเองนะคะ แต่ขาดการวางแผนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ ปัญหาก็คือเมื่อเราจัดการแผนระยะสั้นเสร็จแล้วเนี่ย และไม่ได้มีการวางเป้าหมายอื่นๆเอาไว้เนี่ย อาจจะทำให้เราต้องเหนื่อยกับการวางแผนต่อไปมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะเราเสียเวลาก่อนหน้านี้ไป ยกตัวอย่างเช่นเราเพิ่งจบใหม่เนอะอายุ ยี่สิบสอง ปีใช่ไหมคะ อายุเกษียณคนส่วนใหญ่ก็คือ หกสิบ ปี หากเราตั้งเป้าหมายระยะยาวตั้งแต่แรกเนี่ย เราก็จะมีเวลาในการวางแผนเกษียณถึง สามสิบแปด ปี แต่ถ้าหากเราทำเป้าหมายอย่างอื่นก่อนนะคะ แล้วเพิ่งมาเริ่มต้นวางแผนเกษียณตอนอายุ สามสิบ ปีเนี่ย ระยะเวลาในการเก็บออมของเราก็จะน้อยลงค่ะ แล้วเราก็จะต้องเก็บออมเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ดังนั้นทางที่ดีเนี่ยน้องๆที่จบใหม่หรือว่า First jobber ควรจะตั้งเป้าหมายให้ครบทุกระยะตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้นทำงานค่ะ ข้อสองค่ะ หลุมพรางของการวางแผนภาษีค่ะ เดือนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ เป็นเดือนที่เบียร์ช่วยลูกค้าหลายคนในการวางแผนภาษี แล้วก็ยื่นขอคืนภาษีกัน ซึ่งมีความเข้าใจผิดโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดลงไปในแบบฟอร์มยื่นภาษีแล้วเนี่ย ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยไม่มีภาษีที่จะต้องเสียเพิ่ม หรือเสียเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะคะ แล้วเราก็คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องวางแผนเพราะเราไม่ได้เสียอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราได้เสียภาษีไปแล้วค่ะ จากการหักภาษีณที่จ่ายของบริษัทที่เราทำงานอยู่ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการขอคืนภาษีในช่วงยื่นภาษีประจำปีจากเงินที่เราได้เสียไปก่อนหน้านี้ค่ะ ดังนั้นการวางแผนภาษีจึงเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญค่ะ แม้ว่าวันแรกของการทำงานของเราเนี่ยอาจจะยังมีรายได้ไม่ถึงที่จำเป็นจะต้องเสียภาษี เพราะในปัจจุบันนะคะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายชนิดมากเลยที่ไม่เพียงแค่เรานำมาวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆแล้วนะคะ แต่ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเราเนี่ยกำลังวางแผนเกษียณให้กับตัวเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่คนนิยมนำมาใช้แล้วได้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีด้วยเนี่ยก็คือพวกกองทุน เอส เอส เอฟ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า ไม่ได้เสียภาษีเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะคะ เราควรวางแผนภาษีเพื่อเอาเงินได้ของเราเหล่านั้นกลับคืนมาค่ะ ข้อสามค่ะ ไม่ใช้ประโยชน์จากการออมที่บริษัทมีให้ค่ะ ประโยชน์จากการออมที่บริษัทมีให้คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือที่เราเรียกกันว่า Provident Fund นะคะ ซึ่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการออมเงินให้กับลูกจ้างไว้ใช้จ่ายในยามเกษียณของตัวเองค่ะ โดยประโยชน์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ นอกจากการเติบโตของกองทุนในระยะยาวแล้วเนี่ย ประเด็นสำคัญก็คือเงินทุกบาทที่เราออมจะถูกสมทบจากนายจ้างด้วย ตามสัดส่วนของนโยบายตามที่บริษัทกำหนดค่ะ ดังนั้นเราจึงควรเก็บออมเพื่อให้ได้รับเงินสมทบในส่วนของนายจ้างด้วยค่ะ และควรใช้ให้เต็มสิทธิ์ด้วยนะคะ ตามที่บริษัทกำหนดไว้ เพื่อให้ได้รับเงินสมทบจากนายจ้างเต็มสิทธิ์เช่นกันค่ะ ซึ่งพบว่าน้องๆจบใหม่นะคะ บางคนเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญของประโยชน์จากการออมในส่วนนี้ โดยเลือกที่จะรับเงินเดือนเต็มเพื่อนำไปใช้จ่ายในส่วนต่างๆก่อน ทำให้เสียสิทธิ์ในส่วนนี้ไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ข้อสี่ค่ะ มีบัตรเครดิตหลายใบค่ะ เวลาที่เราเพิ่งเริ่มมีรายได้เนี่ย โดยเฉพาะน้องที่จบใหม่ก็มักจะมีธนาคารโทรมาเสนอให้ทำบัตรเครดิตกันมากมายใช่ไหมคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็มีจำนวนบัตรเครดิตที่มากเกินไปค่ะ ทำให้ควบคุมวินัยในการใช้จ่ายเนี่ยเป็นไปได้ยาก บางคนเนี่ยรูดเพลินนะคะ ด้วยโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รู้ตัวอีกทีเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมากนะคะ จนไม่สามารถที่จะผ่อนไหวค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างนิสัยทางการเงินที่ไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โดยสำหรับน้องที่เพิ่งจบใหม่นะคะ เราอาจจะมีบัตรเครดิตไว้แค่เพียง หนึ่งถึงสอง ใบก็เพียงพอค่ะ โดย หนึ่ง ใบเอาไว้ใช้สำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เช่นการซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ การรับประทานอาหารนะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ ส่วนอีกใบนะคะ เป็นใบที่มีวงเงินสูงค่ะ เอาไว้สำหรับผ่อนของชิ้นใหญ่ที่เราอยากได้นะคะ ที่มีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่างๆ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยบริหารบัตรเครดิตได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยจะต้องจดบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆไว้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปนะคะ แล้วก็วันที่ครบกำหนดชำระบัตรเครดิตค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการบริหาร และจะได้ไม่เสียดอกเบี้ยบัตรเครดิตด้วยค่ะ และข้อที่ห้าค่ะ หลุมพรางทางการเงินของเด็กจบใหม่นะคะ นั่นก็คือไม่ออมก่อนใช้ค่ะ บางคนเมื่อได้รับเงินเดือนมาแล้ว ใช้จ่ายแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยจึงนำไปเก็บออม ซึ่งนั่นถือเป็นนิสัยทางการเงินที่ไม่ดีค่ะ เพราะเราได้ให้ลำดับความสำคัญของการเก็บออมเป็นลำดับสุดท้าย ทางที่ดีนะคะ เราควรที่จะแบ่งเงินออมไว้ก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยจึงนำไปบริหารการใช้จ่ายค่ะ ซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมในการเก็บออมสำหรับเด็กจบใหม่นะคะ อาจจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าบางคนไม่มีภาระ เช่น ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าบ้านอยู่เองนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ยังจ่ายค่าน้ำมันรถให้เนี่ยในมีรถส่วนตัวด้วยนะคะ อาจจะเก็บออมได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ที่เราเก็บออมมาเนี่ยนะคะ เราสามารถนำมาจัดสรรปันส่วนได้อีกว่า เราควรจะไปเก็บไว้ที่ไหนบ้างนะคะ ตามวัตถุประสงค์การเก็บออมนั้นๆค่ะ โดยวิธีที่เรามักจะใช้ก็คือการ ดี ซี เอ นะคะ หรือว่าค่อยๆทยอยเก็บออมไปเรื่อยๆค่ะ แบ่งเป็นเดือนละครั้งก็ได้นะคะ อาจจะตัดเข้าบัญชีกองทุนทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน อันนี้เราสามารถที่จะกำหนดเองได้เลยค่ะ โดยส่วนที่เหลือหลังจากที่เรานำไปเก็บออมแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาบริหารค่าใช้จ่ายที่เหลือค่ะ ไม่ให้เราใช้จ่ายเกินตัวนะคะ โดยเราจะต้องแยกค่าใช้จ่ายออกเป็นค่าใช้จ่าย fix นะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายจำเป็น แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจึงเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายจำเป็นก็ยกตัวอย่างเช่น ค่าเช่าห้องนะคะ ค่าผ่อนต่างๆ หรือว่าบางคนมีภาระที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องมีในทุกๆเดือนนะคะ ขาดไม่ได้เลย ส่วนที่เหลือเนี่ยถึงนำไปเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการผ่อนคลายตนเองนะคะ ให้ความสุขกับตนเอง เช่นการช้อปปิ้ง ซื้อเสื้อผ้า ไปท่องเที่ยวดูหนังฟังเพลงนะคะ ซึ่งเราควรให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายจำเป็นก่อนเนอะที่เหลือถึงจะนำไป entertain ตัวเองนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกให้เราไม่ใช้จ่ายเงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นจนเกินตัวด้วยค่ะ หากน้องๆ First jobber ทุกคนทำได้แบบนี้ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ อนาคตรับรองเลยค่ะว่ามีอิสรภาพทางการเงินทุกคนอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนั้นต้องติดตามค่ะ วันนี้ Beer Money Infinite ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ